สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าตังพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็มีหลวงพ่อบุญมานะครับ มีหลวงพ่อทองนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ ก็ รวมๆกันมานะครับ อ่ะเหรียญแรกก่อนนะครับ เหรียญแรกก็จะเป็น นี่นะครับ หลวงพ่อบุญมา น่าจะเป็น อัลปาก้านะครับ masterpiece นะครับผม เป็นอัลปาก้า masterpiece มีสองเหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ masterpiece นะครับหลวงปู่บุญมานะครับ รวยยั่งยืน มีสองเหรียญนะครับ หายาก ได้มาแค่นี้นะครับ สำหรับ ลายธงชาติ หน้ากากชุบ ชุบทองนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อบุญมาก็จะมี นี่เป็น ห้าแชะนะครับ ยังไม่แกะซีลนะครับ ซีลยังไม่แกะนะครับ เหลืออยู่สองรุ่นนะครับสนใจก็ ทักมานะครับ ยังไม่แกะซีล อาจจะเจอเนื้อเงินก็ได้นะครับ สำหรับห้าแชะนะครับ ก็มีอีกองค์หนึ่งเป็น เศรษฐีเงินล้าน นะครับ เนื้อทองทิพย์ หน้ากากทองแดงนะครับ มีเหรียญเดียว นะครับ นี่ก็ สวยมากนะครับเจริญร้อยปีหลวงพ่อพัดนะครับ ชุบทองลงยาแดง นะครับ อันนี้เป็นชุบทองหน้ากากนะครับ หมดแล้วครับเหลือแค่สองเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ทักมานะครับสนใจทักมา ส่วนนี้ก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ หมายเลขโค้ดตองสามนะครับ สามสามตัวนะครับ ยันตะก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่อพัดแล้วก็มีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งคือเหรียญ สุขโตนะครับ หลวงพ่อพัดเหมือนกัน นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ รวยโคตรรวยสุขโตนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่ครับหลวงพ่อพัดมีมีมีเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น วัวธนูนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินนะครับเป็น ออยู่ในชุดกรรมการนะครับ สีแดงสีดำ นิมนต์ไปแล้วนะครับชุดสองชุดแล้ว เหลือสีน้ำเงินตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อ ช่อมหาชนวนนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสามตนนะครับ เหลือเท่านี้หมดแล้วนะครับ สนใจก็ ทักมานะครับ สำหรับ วัวธนูนะครับ หลวงพ่อทองนะครับ พระครูสุภราช มหาโภคทรัพย์นะครับชื่อเต็มๆนะครับ สวยนะครับบึกนะครับ ช่อชนวนเหลือสาม นะครับ ส่วน กรรมการก็เหลือตนเดียว นะครับ ทักมานะครับห้าแชะ ยังไม่แกะซีลนะครับมีสองรุ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ป๋าตังพระเครื่องด้วย เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีครับ